นะคะ นี่วันนี้นะคะเอ็มกำลังจะเอาตัวนี้นะคะวีนูนะคะไปให้ ที่บ้านเลยนะคะ เพราะว่าที่บ้านก็มีผู้ใหญ่เยอะมากๆเลยค่ะ แล้วก็บางทีอาจจะยังไม่ได้เป็นหมายถึงว่าไม่ได้อยู่ในวัยผู้ใหญ่ด้วยซ้ำนะคะ แต่ว่าก็มีปัญหาเรื่องข้อแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของออฟฟิศซินโดรมนะคะ ปวดคอบ่าไหล่ตรงนี้นะคะ หรือว่าบางทีถ้าในผู้หญิงเนี่ยก็อาจจะเจอเรื่องของอาการรูมาตอยด์เยอะมากๆเลย ก็คือปวดตามข้อบวมแดงอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็มือมันจะแบบแข็งๆนะขยับแบบยากเจ็บ ขยับก็เจ็บก็ปวดประมาณนี้ตามข้อแล้วก็บวมแดงอักเสบออกมาแบบเห็นชัดเจนเลยแหวนเนี่ยจะใส่เนี่ยใส่ไม่ได้เลยนะคะสำหรับแบบคนรู้จักเองบางคนที่ที่เขาเป็นในส่วนของรูมาตอยด์ตรงนี้ก็ทรมานมากๆนะคะ หรือว่าในผู้ชายก็อาจจะพบเยอะหน่อยแต่อาจจะเป็นในส่วนของเกาต์มากมากกว่าผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งก็เป็นในส่วนของการที่บริเวณข้อนะคะ ขาของเราเนี่ยก็เป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรมีอาการอักเสบเนี่ยเหมือนกัน ซึ่งทั้งรูมาตอยด์แล้วก็เกาต์เนี่ยนะคะเป็นส่วนที่จะส่งผลให้เราเนี่ยเป็นโรคข้ออักเสบได้ในอนาคตนะคะ ซึ่งถ้ามันไปในถึงในส่วนตรงนั้นแล้วเรียกว่า เจ็บปวดทรมานมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้นะคะตัววีนูนะคะมันก็จะเป็นหนึ่งตัวค่ะที่จะช่วย ลดแล้วก็ควบคุมอาการอักเสบของร่างกายเรานะคะ บางคนเนี่ยเคยแบบเขาเรียกว่าอะไรไปหายามาทานหรือว่าไปพบคุณหมอมาก็อาจจะเยอะแล้วหรืออะไรแบบนี้นะคะ ไม่ได้หมายความว่ามันจะรักษาไม่ได้หรือว่ารักษาอาการปวดไม่ได้นะคะ มันก็ได้แหละ แล้ววีนูก็ได้ไหมก็ได้เหมือนกัน แต่ว่าวีนูเนี่ยมีส่วนผสมที่เขาเรียกว่าอะไร เขามีนวัตกรรมหนึ่งนะคะที่เป็นเรื่องของไลโปโซมที่จะทำให้เวลาเราทานเข้าไปเนี่ย ถ้าเราทานยาเม็ดมันก็จะแบบดูดซึมไปได้ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราต้องทานนานกว่าเราจะหายปวดนะคะ เราไปฉีดยาเนี่ยมันยังได้แค่ประมาณ เจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง แต่ตัวเนี้ยดูดซึมได้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยประมาณ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมถึงเห็นรีวิวในเพจนะคะ แล้วก็หลายๆคนกินแล้วรู้สึกว่าแบบเฮ้ยหายเร็วขึ้นหายดีขึ้นนะคะ เพราะว่า คือตัวนี้มันช่วยควบคุมการอักเสบอยู่แล้ว แล้วก็มันดูดซึมได้เร็วกว่าปกติด้วยแนะนำเลยค่ะ คือปวดแบบขยับตัวก็ปวดนั่งก็ปวดลุกก็ปวดเดินเนี่ยก้าวเท้าลงส้นก็ปวดแล้วแบบนี้ คิดว่ามันต้องทรมานแน่ๆนะคะ เพราะว่าส่วนตัวก็เคยเล่นกีฬาแล้วก็มีปัญหาข้อเข่าอักเสบเหมือนกัน เรารู้เลยว่ามันทรมานขนาดไหนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัววีนูจะช่วยได้นะคะ ก็รีบสั่งซื้อเลยค่ะ เราจัดส่งฟรีทั่วโลกนะคะ ด้วย ดี เอช แอล นะคะ ถึงมือทุกท่านอย่างรวดเร็วแน่นอนค่ะ